สวัสดียามมื้อแลงครับพี่น้องครับ สบายดี สบายดีพี่น้อง เอา สบายดียามมื้อแลงนะครับ หลังจากที่อาบน้ำอาบท่าอยู่โรงเรียนครับ ไปนอนอยู่โรงเรียนนะครับ พักอาศัยอยู่ทางโรงเรียนแล้วก็เลยอาบน้ำอาบท่าเดินทางมาฮอดหลังเวทีเป็นที่เรียบร้อยนะครับ นี่นะครับ หม่องจอดรถจอดลาก็จักสิจังไดล่ะ จอดไว้ซะก่อน คันเพิ่นว่าให้ย้ายจักสิได้ย้าย <coughs> บ่ทันได้มั่นคงปานใดหม่องจอดรถ <coughs> รอคำสั่งอีกทีหนึ่ง <coughs> สวัสดีครับลุงตู่ จอดรถยังไง เดี๋ยวขออนุญาตจอดสักครู่ก่อนเด้อ โอ้ เพิ่นเอาน้ำแข็ง แหม ตัวลำโพงนะครับ อันนี้คือเบื้องหลังนะครับ แล้วก็หลังเวที อันนี้ก็คือเบื้องหลังเหมือนกันนะครับ ไฟเมื่อคืนนี่มันช็อตบ่หรือมันหยังนี่ล่ะ เพิ่นเฮ็ดใหม่ล่ะครับนะครับ ได้แล้วครับ ผมยาบๆ อยู่บนไฟเพชรลำเพลิน ไฟคานหน้าเมื่อคืนนี่ล่ะพี่น้องนะครับ บรรยากาศในหลังฮ้านนะครับ ห้อยทางหน้าฮ้านไว้เลยเนาะ ทีมงานข่อยเนาะ พระเอกเบลกับพระเอกดีโด พระเอกออกบ่ พระเอกโตโต้ตีว่างั้น <laughs> พากันไปเล่นน้ำอยู่หม่อง พากันนอนอยู่ศาลา อันโรงรถของโรงเรียน โอ้ย สาด อวยมาทั้งปีสาดเต็มเลยพี่น้องเอ้ย เวทีรำวงเขาเจ้าเก็บแล้วบัดเนี่ย เวทีรำวงกำลังเก็บ สาดเต็มเลยบัดเนี่ย เนี่ย ของแท้บัดเนี่ย สาดเต็มเดินเลยบัดเนี่ย ขนาดว่ารถหกล้อบ่ทันได้ออกเลย เขาเจ้าปูทับไปเบิดแล้วครับผม อยู่ใต้ท้องรถหกล้อมันก็เต็มสาด
ความดีสำเร็จให้ ดวงวิญญาณญาติญาติก่อนอย่าได้มาอยู่ก่อน ก่อนลาลง สาธุเด้อ ให้เจ้าไป
ป๊าดโธ่
สวรรค์โลกเมืองอินทร์
เดินกว้างๆ เต็มแล้ว มีแต่สาดแหละ เวทีรำวงก็กำลังเก็บนะครับ มาเมื่อเช้านี่ มาฮอดวังใกล้สิเที่ยงนี่ มาเห็นรำวง โอ้ ม่วนขนาดเมื่อเช้านี่ก็ดี ใส่ละผู้ใดไลฟ์สดอ่ะ ผู้ใดไลฟ์สดอ่ะ โอ้ สวัสดีครับ
กำลังอ่านชื่อป้ายอยู่
แหบสี
นี่ครับ
สีแหบติ โอ้ มาจากไหนนั่น โอ้ พอดีเลย จังหวะ โอเค ปูสาดแล้วพี่น้องทั้งนี้เวทีลำวงบ่ทันได้เอาออกอยู่ครับพี่น้องเขาไปปูสาดแล้ว แน่นอนเลยบ่นี่ เต็มเดินแท้บ่นี่บ่ต้องห่วงเนาะแม่เนาะ เต็มเดินแท้มื้อแลงนี่บ่ต้องห่วงเลยนะครับพี่น้องแฟนคลับ FC หมอลำเพชรลำเพลินเฮาเต็มที่นะครับสำหรับวันนี้ ครับแม่เดี๋ยวจะน้อยเพิ่นเอารถออกครับ ลงของลงหยังแล้วเพิ่นเอารถออกมาเฮาก็จังเบิ่งสาดเจ้าของ แม่ว่าเอามาปูตั้งแต่รถ บ่ทันมาจอดพุ่นว่าซั่นล่ะว่า
จนมาหนีไกลจากถิ่นหนีจาก
อันนี้คือ ความเคลื่อนไหวความคืบหน้าสดๆนะครับ
ได้มาท่านเพิ่มเติมต่อการ
ของทีมงานหมอลำเพชรลำเพลินที่เรา ได้มาตั้งเวที
แล้วนี่
นะครับ
สาธุเด้อขอให้พรของข้า
ณ ลานเพลินตรงนี้นะครับที่เดินวัดนะครับพี่น้อง แน่แม่พรมาฮอดแล้วตัวนี้ แม่พรมาถึงแล้วพ่อใหญ่อ้วนมาฮอดแล้ว
ก็อย่าได้มาผ่านยามเจ้ากาเก้าบาทให้พร
โอ้ผู้สาวคือน่ารักแท้ผู้สาวอุดรสวัสดีค่ะ ผู้สาวอุดรน่ารักแท้ตัวนี่ เพิ่นมาสิมาเบิ่งหมอลำบ่เนาะมาเรียกเนาะคือเป็น ผู้ดีแต่ปลุดปิลิตอยู่แท้ซะนี่
ในมุ้งแก้งสว่างต้องแต่นังกระสร้างเจ้า
โอ้ยอยู่ในวัดพี่น้อง ครับว่า ครับเดี๋ยวขออนุญาตเก็บภาพบรรยากาศฝากพี่ต้นน้องก่อนนี้พ่อเราดำมาเอิ้น ตั้งอาบน้ำเอารถออกมาจากโรงเรียนพ่อแล้วว่าไปกินเขาวอยู่เฮือนว่าซั่น ผมบ่ฮู้กันฮู้ก็บ่ไปอาบน้ำอยู่กับใครซั่นดอกผู้ใดแน่อยู่พุ่น
มี ผู้ใหญ่นิโน่
พยาบาลนิโน่
แม่น
ครับ
เดี๋ยวไปฮับเอาทีมงานอยู่นี่อีกอยู่
ผู้ใดครับ
ว่าทีมงานนิโน่ล่ะ
เออเอาไปฮับก่อนก็ได้พ่อเดี๋ยวลูกกันถ่ายคลิปถ่ายอยู่นี่เด้ออยู่รอน้ำมันนี่ล่ะพ่อขอบคุณครับ อีพ่อเราเป็นเจ้าภาพก็ว่าได้มื้อนี้นะครับ เจ้าภาพเบิดบ้านเด้นะครับบุญบ้านเพิ่น นะครับเพิ่นก็เลยว่าสิเอื้อนไปกินข้าวเพิ่นเป็น พ่อฮักนี่ล่ะพ่อฮักของนีโน่พ่อฮักของทีมงานเพชรลำเพิ่นเฮานี่ล่ะเพิ่น มาเอื้อนผู้ใหญ่บ้าน นะครับไปพักไปเศร้าอยู่เฮือนเพิ่นนะครับกินข้าวกินน้ำน้ำกันว่าซั่นว่า บ้านนี้เพิ่นก็เลยมาเอื้อนจานลอยน้ำไปหาอยู่หม่องอาบน้ำเพิ่นก็เลยว่าเดี๋ยวผมเลยจอดหลังเวทีก่อนนั่นเนาะ เราก็เลยเมื่อเอารถมาฮับบัดนี้นะครับเดี๋ยวไปหากันอยู่พุ่นล่ะ นะครับ โอ้อันนี้สิแม่น ศาลหลักบ้านศาลหลักเมืองเพิ่นเนาะตัวนี้เนาะโอ้นะครับตะบีตะกอ สาธุเด้อปู่เอ้ย ลูกหลานมาล่ำถวายมื้อแลง ลูกหลานมาล่ำถวายมื้อแลง ขอให้คนนักคนหอมได้ติบได้มาไล่หลายๆเด้อปู่เด้อสาธุ นี่นะครับเพิ่นอ้อมไว้อยู่พี่น้องนะครับ เป็นศาลหลักบ้านหลักเมืองเนาะ
ก็หาเงินแล้วก็เจ้าสาวเข้ามาใส่ขันท่านผู้โมทนาลอกใจยังบอกเขา
วันนี้ทีมไลฟ์สดมาเต็มนะครับ ปอปี้นำทีมมาวันนี้ทีมไลฟ์สดมาเต็มเลย เพราะว่าวันนี้มีศิลปินรับเชิญนะครับ น้องก้อย ชารินีนะครับ พบกันแน่นอนบนเวทีหมอลำเพชรลำเพลินนะครับ เอ้า ว่าจะได้ครับ พี่ออม สวัสดีครับพี่ออมน้องก้อยมาแล้วบ่ครับ
อ๋อ มายังมาครับ
ว่า
มาแต่น้องโป้
โอ้น้องโป้
ครับ
น้องก้อยว่าท่านมา
ยังครับ
ใครอยู่กันเรียนลาบหนึ่งสิตีปากเจ้าเดี๋ยวนี้ เรียนลาบเขาเรียนดูแล้ว น้องก้อยครับมาเล่นครับพี่น้องครับพบกับน้องก้อย
น้องก้อย
ชาลินีแน่จังสันที่เราบอกไปที่อยู่ต้นเนี่ย น้องก้อย ชาลินี อีหยังก็จะว่ายังก่อน
ชาลีนี
บ่จะบอกที่แรกไหม
ชาละ
เฮ้ยบ่แม่น ไปบ่ไปกินข้าวแล้วกันบ่แต่พอรถมาหับล่ะ ไปจะข้าวเนาะ
เอาเลยเอาเลย
เอายัง
กินเลย
เอายังด้วยเนี่ยกินยังด้วยเนี่ย
ผมไปซื้อปิ้งไก่มาให้
ว่า โอ้วันไหลสดพุ่นโอ้ ปาดคนเบิ่ง2,000พุ่นน่ะเลขศูนย์ไปใส่เบิด
สู่แล้ว
ปาดเถอะสาดยาวมาหอดไปเลยพี่น้องนะครับ นี่สาดก็จะปูยาวมาหอดไปเลยเดี๋ยวรถหกล้อออกเสียงสิเห็นหลายกว่านี้ว่า สาดจอง เต็มเดินเลยมานี่นะครับซึ่งเวทีอัน ลำวงเพิ่นก็เก็บบ่ทันแล้วคันเวทีลำวงเพิ่นเก็บแล้วแห้งสิหลายไปอีกสาดมื้อนี้นะครับบ่ต้องห่วงเลยพี่น้องนะครับ จวดจัดเลย พอสิไล่สดก็สิบ่ทันได้ไล่ดอกเพราะว่า แต่พอเรามานำแล้วไปเฮือนเล่าว่าซั่น เอ๊ะนะครับเดิน ข้างหลังอีกนะครับก็สิเป็น โซนด้านหลังก็จะเป็นแม่ค้าแม่ขายแล้วก็ของเล่นเล็กน้อยนํครับทางคุณนะครับเนาะเอา ใครอยู่ดอกมันนี่กว้างขวางดี นะครับสถานที่กว้างขวางดีครับพี่น้องวันนี้นะครับ เดี๋ยวเวทีลำวงเก็บเสร็จก็จะเป็นเอือดเตือดกว่าเก่าอยู่ นะครับ
ให้น้ำกันยืน
ไปกินข้าว
ก็สมัยมางามเลยวะ
แต่พอเรารถปิกอัพมานำหมดเลย ไปกินข้าวน้ำแน่เราอะ
พี่น้อง เป็นหาวแล้วบ่ได้บ่ผมมาเบิ่งหมอลำวงใหญ่ไหม ถ้าเจ้าเอฟซีจานลอยได้ก็จะว่า
เออกระวางสั่นละผู้ใดกระวางสั่นละ พอใจไป พี่น้องเบิ่งตัวใดเดี๋ยวนี้
ดูร้อยกว่า
30,000กว่าแล้วโอ้ ฮะ บอกก็ถ่ายคลิปเอาก็จะไปลง เบิ่งบรรยากาศซื่อๆดอกเดี๋ยวมาแรงจังสิมาไล่สด นะครับเพราะว่าการไล่ตอนนี้มันก็สิต่ำกันหลายอัน นะครับเอาโอเคพี่น้องขออนุญาต นะครับจะได้ลงคลิปให้พี่น้องเบิ่ง นะครับจังไดก็จังว่ากันอีกเทื่อนึงนะครับมาแรงพ้อกันแน่นอน นะครับ กับหมอลำเพชรลำเพลินนะครับพร้อมด้วยน้องก้อยชาลินี นะครับเมื่อเรียงนะครับ
ขอให้ผลท่านได้นำไปหอดพ่อแม่